ตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่าเรามาดูกันเนี่ยจะเห็นได้ว่าคำถามที่อยู่ในใจนักลงทุนหลายคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ลงทุนในตลาดหุ้นก็คือหุ้นไทยจะไปต่อได้ไหมนะคะเมื่อใน
ค่ะ
ช่วงต้นของรายการเนี่ยทางนักวิเคราะห์ก็มองว่าโห
ค่ะ
1,430 นี่ก็น่าจะเต็มๆแล้วนะคะใกล้จะปรับฐานแล้ว
ช่วงนี้นะคะค่ะ
แต่นักลงทุนสถาบันล่ะเขามองยังไงกันบ้างนะคะว่าหุ้นไทยจะสามารถไปต่อได้ไหมและโอกาสในการลงทุนในช่วงนี้เนี่ยเราจะสามารถทำกำไรได้อย่างไรนะคะดิฉันได้มีโอกาสไปพูดคุยกับคุณอุดมการ อุดมทรัพย์ผู้อำนวยการอาวุโสสายงานธุรกิจสถาบันและกลยุทธ์การลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์
ค่ะ
ING ประเทศไทยไปติดตามกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ
คุณอุดมการคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะตอนนี้นักลงทุนเนี่ยก็ต่างสงสัยและมีคำถามอยู่ในใจกันมากเลยทีเดียวว่าหุ้นไทยมันขึ้นมา 1,400 กว่าเนี่ยนะคะทำนิวไฮเกือบแทบทุกวันย่อลงไปบ้างขึ้นต่อไปบ้างเนี่ยแต่สัญญาณร้อนแรงก็ยังมีอยู่ในมุมมองของผู้จัดการกองทุนแล้วเนี่ยยังสามารถไปต่อได้ไหมคะตลาดบ้านเรา
ครับจริงๆทางด้านผู้จัดการกองทุนเองเนี่ยยังคงมีมุมมองเชิงบวกนะครับเกี่ยวกับตลาดไทยนะฮะโดยจริงๆแล้วเขาคิดว่าตลาดในปีนี้ค่อนข้างน่าที่จะเป็น
ค่ะ
sideway up นะครับคือในสภาวะตอนนี้อาจจะมีความผันผวนบ้างในเรื่องของราคาที่ค่อนข้างสูง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเรามาดูในเรื่องของทิศทางทางด้านเศรษฐกิจในปี 2013 เนี่ยนะครับจริงๆแล้วยังคิดว่าไปต่อได้นะครับประเด็นหลักๆที่ทำไมเขาถึงมองอย่างนั้นนะครับมีประมาณ3ประเด็นหลักๆนะครับประเด็นแรกขอพูดถึงเรื่องปัจจัยภายนอกก่อนนะครับเรื่องสหรัฐเองตัวเลขการว่างงาน
ค่ะ ค่ะ
นะครับตัวเลข บ้านนะฮะหรือแม้กระทั่งตัวเลขทางด้านค้าปลีกเองเนี่ยส่งสัญญาณฟื้นอย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับทำให้ความกังวลเรื่องเศรษฐกิจของสหรัฐที่จะถดถอยลงไปในปีนี้หมดไปนะครับนอกเหนือจากนั้นถ้าเรามาดูในจีนเองเนี่ยก็จะสังเกตเห็นได้ว่าหลังจากที่มีผู้นำคนใหม่นะครับกลับเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
นโยบายเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยมีการกระตุ้นเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะนะครับมีการ relax หรือผ่อนปลนในแง่ของการปล่อยสินเชื่อ
ค่ะ
นะครับทำให้ตลาดจีนเองเนี่ยมีโอกาสที่จะ bottom out หรือถึงจุดต่ำสุดได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ export เองของจีนก็ฟื้นตัวนะครับแล้วประเด็นในของยุโรปอีกนะครับสังเกตเห็นได้ว่าปัจจัยต่างๆปัญหาต่างๆเนี่ยเรื่องหนี้สาธารณะยุโรปเองเนี่ยเริ่มมีแนวทางการแก้ปัญหาที่ชัดเจนมากขึ้น
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งกองทุนเป็นการ ECB หรือธนาคารกลางของยุโรปเองเข้าไปช่วยอุ้มตราสารต่างๆพันธบัตรตราสารรัฐบาลต่างๆของอิตาลีของสเปนอะไร
ค่ะ
ก็ตามนะครับ IMF ก็เข้าไปช่วยทำให้เศรษฐกิจเนี่ยสามารถที่จะค่อยๆพัฒนาหรือฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะครับปัจจัยภายนอกเองเป็นปัจจัยแรกที่บอกเมื่อกี้นี้ว่าค่อนข้างดีนะครับไม่มีความกังวลมากนะฮะคราวนี้มาดูในเรื่องของปัจจัยภายใน
ค่ะ
นะครับปัจจัยภายในประเทศเองนะครับด้วยนโยบายเศรษฐกิจในปีนี้นะครับในเรื่องของ Infrastructure Project สาธารณูปโภคต่างๆนะครับก็จะสังเกตเห็นได้ว่าการลงทุนทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยดูค่อนข้างดีขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีแผน Mega Project ต่างๆของรัฐบาล ผุดมาค่อนข้างเยอะนะครับการบริโภคเองเนี่ยก็ยังโตได้อย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับจากการกระจายรายได้ไปสู่ชนบทนะครับ300 บาทการลดภาษีบุคคลธรรมดาการลดภาษีนิติบุคคลทำให้จริงๆแล้วเนี่ยจากประเด็น2ปัจจัยเนี่ยตลาดไทยยังค่อนข้างไปได้อีกนะครับ
ค่ะ อันนี้คือภาพรวมใช่ไหมคะ
อันนี้คือภาพรวม
แต่ในระยะสั้นๆเนี่ยมันก็จะมีความผันผวนเป็นระยะอย่างเรื่องสหรัฐเพดานหนี้เองก็ยังไม่รู้ว่าจะเคลียร์จะจบยังไงใช่ไหมคะสำหรับบ้านเราเองเนี่ยก็เรื่องของการเมืองก็ยังเป็นปัจจัยที่น่าเป็นห่วงอยู่ทีนี้เนี่ยนักลงทุนก็โอเคถ้าเกิดภาพรวมมันขึ้นไปได้แต่บางระยะบางจังหวะเนี่ยถ้าเกิดจับการลงทุนไม่ถูกอันนี้ก็แย่เหมือนกันนะคะ
ครับ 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 จริงๆแล้วเรื่องหนี้สาธารณะของสหรัฐเนี่ยเรามองว่าเป็นปัจจัยระยะสั้นนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยโอบามาพร้อมสภาก็คงจะต้องผ่อนปลนแล้วก็ผ่านการขึ้นของเพดานหนี้
ค่ะ แต่ขอเป็น last minute ตามสไตล์นะคะ
ค่อนข้างแน่นอน นะครับแต่ก็เป็น last minute เหมือนเดิม
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นตลาดจะมีความผันผวนระยะสั้นบ้างซึ่งก็คือโอกาสในการที่จะกลับเข้าไปลงทุนอยู่ดีนะครับในเรื่องของประเด็นการเมืองคิดว่าคงยังไม่ใช่ประเด็นอะไรที่เป็นประเด็นที่น่ากังวลในปีนี้นะครับคิดว่าในเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆเองเนี่ยเราคิดว่าอาจจะไม่ได้มีประเด็นอะไรที่สำคัญนะครับรัฐบาลก็คงจะอยู่ครบเทอมนะฮะแต่ว่าประเด็นหลักๆที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วมีประเด็นหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของ
อืม ค่ะ
Fund Flow
ค่ะ
นะครับตราบใดที่สภาวะ เงินหรือพวกง่ายๆของ liquidity สภาพคล่องของตลาดเนี่ยยังค่อนข้างสูงอยู่
อือฮึ ค่ะ
นะครับเราก็ยังสามารถที่จะpredict ได้หรือมองไปข้างหน้าได้ว่าเงินต่างๆเนี่ยก็ยังน่าจะ flow กลับเข้ามาในสินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้น
ค่ะ
นะครับซึ่งเราเห็นได้ชัดเจนจาก US Treasury Yield นะครับหรืออัตราผลตอบแทนธนบัตรของสหรัฐเองเนี่ยที่เริ่มสังเกตเห็นได้ว่า มีโทษทีครับดอกเบี้ยเนี่ยตัวราคาเนี่ยลดลงหรืออัตราดอกเบี้ยเนี่ยเพิ่มขึ้นก็สังเกตได้ว่า flow เนี่ยของเงินตรงนั้นมันย้ายกลับมาในสินทรัพย์ที่เสี่ยงมากขึ้นนะครับตราบใดที่ยังเป็นอย่างนี้อยู่ยังมี
อืม
QE 4 อยู่นะครับมีการอัดฉีดเงินเข้าระบบอยู่คิดว่าตลาดยังคงสามารถที่จะไปได้อีกค่อนข้างพอสมควรเอง
ค่ะ ก็คือเงินก็จะไหลเข้ามาในภูมิภาคเอเชียแล้วก็บ้านเรานะคะ
นะครับ ใช่ ครับ ฮะ ในบ้านเรา
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามาดูเป็นนักลงทุนรายย่อยกันบ้างบางท่านเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหดูตลาดทุกวันก็ไม่ไหวเหมือนกันถ้าเกิดสมมุติว่าจะเอาเงินมาลงในกองทุนรวมตอนนี้เนี่ยทางบลจ. ING มีกลยุทธ์ที่จะแนะนำยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆเราชอบกองทุนที่เป็นกองทุน Trigger Fund นะครับก็ตอนนี้นะปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
ING ก็มีกองทุนสำนักรับลงทุนที่เป็นกองทุน Trigger Fund ลงทุนในหุ้นไทย 100% นะครับเป็น
ค่ะ
ING ไทย Trigger 10% กองทุนที่ 8 แล้วนะครับที่เราออกมา
อืม
7 กองทุนแล้วนะครับจุดเด่นของกองทุนนี้หลักๆก็คือเหมาะสมสำหรับนักลงทุนที่ไม่ได้มีเวลาเฝ้าตลาดนะครับคือฟีเจอร์หลักๆก็คือตราบใดเมื่อ
ค่ะ ค่ะ
NAV หรือราคาของกองทุนหน่วยกองทุนเนี่ยขึ้นถึง 11 บาทเองเนี่ยก็จะมีการทำ Auto Redeem หรือซื้อคืนหน่วยลงทุนทั้งหมดนะครับแล้วก็กลับคืนให้กับนักลงทุน
อืม
เป็นฟีเจอร์ของกอง 7 กองที่ผ่านมา แต่ในกองที่ 8 เนี่ยสิ่งที่มีการเปลี่ยนก็คือเรามองแล้วว่าตลาดเป็น sideway up ค่อยๆขึ้นใช่ไหมครับถ้าเรามองอย่างนั้นเนี่ยมีการซอยเป็น
ค่ะ
2 รอบเป็นการ
อ๋อ
คืนเงินให้กับลูกค้า 2 รอบนะครับคือทุกพอ
ค่ะ
NAV เนี่ยเรียกว่าเป็น 5 5 กับ 5 5% กับ
ค่ะ
5% นะครับ
พอขึ้นไป 5%ปุ๊บก็มี
พอขึ้นไป
redeem ออกมาให้
5% ก็มี Auto Redeem ซื้อคืนหน่วยอัตโนมัติออกมาให้นะครับคิดเป็น
ค่ะ
0.50 บาทนะครับหรือ 50 สตางค์นะฮะคืนให้กับนักลงทุนก่อนนะครับแล้วก็พอหลังจากนั้นพอ
ค่ะ
NAV ถึง 11 บาทนะครับหรืออีกประมาณโดยเฉลี่ยประมาณ 5%
ค่ะ
นะครับก็จะมีการ auto redeem คืนทั้งหมดนะครับก็คืออีกประมาณ
อืม
50 ตังค์บวกกับเงินต้นทั้งหมดคืนให้กับลูกค้านะครับซึ่งตรงนี้จุดเด่นของกองทุนนี้กองทุน
ค่ะ
8 เนี่ยทำให้ลดความเสี่ยงของลูกค้าลงในสภาวะที่ตลาดอาจจะมีความผันผวนถึงแม้ว่าจะเป็นตลาดที่เป็นขาขึ้นค่อยๆขึ้นก็ตามนะครับ2ลูกค้าสามารถเอาเงินตรงนี้ไปลงทุนในสินทรัพย์อื่นหรืออาจจะมาลงทุนในหุ้นอีกก็ได้นะครับเป็นการลดความเสี่ยงแล้ว3เนี่ยก็คือทำให้ลูกค้าเนี่ยอย่างน้อยได้2ขยักใช่ไหมครับก็ความกังวลในแง่ของว่าตลาดมันจะเป็นไซด์เวย์อะไรก็จะหมดไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นกองทุนนี้มีจุดเด่นตรงนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับซึ่งค่อนข้างน่าจะดีนะฮะครับ
แต่ถ้าเรามาดูนะคะในมุมมองของนักลงทุนเองนะคะถ้าเกิดว่าสมมติดิฉันจะต้องแบบเอาเงินเข้ามาลงใน trigger fund ในตอนนี้ดัชนี 1,400 กว่ายังรู้สึกว่าหุ้นมันแพงไปหรือเปล่าแล้วก็จากนี้ไปอีก 10% เนี่ยมันจะได้เหรอกลยุทธ์การลงทุนของเราสำหรับกองนี้คือเราเกาะดัชนีหรือว่าเรามีวิธีการลงทุนยังไงคะ
ครับ กองทุนนี้ไม่ได้เป็นกองทุนที่เกาะดัชนี
ค่ะ
นะครับเป็นกองทุนที่เราเรียกว่า active management นะครับเป็นการบริหารเชิงรุกนะครับเพราะฉะนั้นผู้จัดการกองทุนเนี่ยวัตถุประสงค์ของเขาคือพยายามให้แตะจุดเป้าหมาย
เป็นยังไงคะ
10% ให้เร็วที่สุด
งั้นกองนี้ผู้จัดการลงทุนทำงานหนักเลย
นะครับ นะฮะ ทำงานหนักครับใช้ทั้งในแง่ของการจับจังหวะของตลาดหรือเราเรียกว่า
ค่ะ อืม
market timing
ค่ะ
นะครับแล้วก็รวมไปถึง stock selection หรือการเลือกหุ้นที่ดีที่สุดที่มีศักยภาพอัตราการเจริญเติบโตที่ดีมีราคาที่เหมาะสมนะครับในแง่ของการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นกองทุนนี้เป้าหมายชัดเจนผู้จัดการกองทุนต้องการให้ถึง
ค่ะ
10%
ค่ะ
นะครับผลตอบแทน 10% เร็วที่สุดจะไม่ได้เป็นกองทุนที่อิงดัชนีตลาดนะครับเพราะฉะนั้นจะสังเกตได้ชัดเจนว่าถ้าเกิดเขาจับจังหวะตลาดที่ถูกเลือกหุ้นที่ค่อนข้างดีเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเรียกว่า
อืม ค่ะ
outperform
ค่ะ
index หรือเรียกว่าทำได้ดีกว่าตลาดขึ้นไปได้แล้วก็ในสถานะถ้าตลาดมีความแกว่งลงมาเขาก็จะต้องลงน้อยกว่าตลาดเพื่อให้ถึงเป้าหมายตรงนั้นสูงสุดและเร็วที่สุดนะครับโทษทีนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะถึงบอกว่ากองนี้นี่เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาที่จะมานั่งดูตลาดก็ให้ผู้จัดการกองทุนเนี่ย
ครับ ครับ
นั่งดูให้เราแล้วก็จับจังหวะให้เราใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ถ้าสมมติกรณีที่เลวร้ายที่สุดเพราะว่าตลาดของเราเนี่ยมันก็มีความผันผวนบางทีมันอาจจะเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันขึ้นมาแล้วทำให้ดัชนีอาจจะปรับตัวลดลงไปนะคะ
ครับ
แล้วก็อาจจะซึมไปนานแล้วไม่สามารถที่จะมาถึง
ครับ
10% ได้เนี่ยนักลงทุนมีอะไรที่ต้องเสี่ยงไหมคะความเสี่ยงมันคืออะไรบ้าง
ตรงจุดนี้ จะไม่ได้มีความเสี่ยงมากนะครับเพราะกองทุนนี้สามารถที่จะ
ค่ะ
ถือ cash ได้ 100%
อ๋อค่ะ
นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดในสภาวะที่ตลาดมีความผันผวนสูงนะครับกองทุนนี้สามารถที่จะไปถือเงินสดได้ค่อนข้างเยอะ
อืม คือขายหมดแล้วถือเงินสดได้เลย
นะครับขายเงินสดไว้หาเพื่อป้องกัน
แล้วก็
protect gain point แรกก็คือป้องกัน
อ๋อ
รายได้หรือกำไรที่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
2 ก็คือ limit downside risk นะครับไม่ให้ลงไปมากกว่านี้
ค่ะ
ซึ่งในอดีตเองเนี่ยในกองทุน trigger ของเราเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น trigger กองทุนแรกๆของเรา 1 หรือ2เนี่ยเราตอนช่วงที่มีเรื่องเสื้อเหลืองเสื้อแดงหรือวิธีการทางการเมืองเนี่ยผู้จัดการกองทุนก็ได้มีการ
อืม
liquidate port ทั้งหมดแล้วก็ถือเงินสดมาแล้วนะครับแล้วพอสถานการณ์กลับมาดีขึ้นเขาก็กลับมาลงทุนทำให้กองทุนนั้นเนี่ยถึงเป้าหมายได้ภายใน
ค่ะ
1 ปีที่ตั้งกำหนดไว้
อ๋อ คือเราอย่าไปมองว่าจากนี้ไปอีก10%แล้วถึงขายไม่ใช่อย่างนั้นนะเพียงแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมีการขายออกมาได้นะผู้จัดการกองทุนถือเงินสดไว้100%หลังจากนั้นหุ้นลงมาก็เข้าไปซื้อของถูกแล้วก็ขึ้นไปก็สามารถทำกำไรได้อีก
นะครับ ครับ ไม่ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับฮะแล้วก็ในประวัติของกองทุนในกองทุนทั้งหมด
อืม
7 อันที่เราเปิดมานะครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่มีกองไหนไม่ถึง trigger 10% นะครับทุกกองที่เราทำมาเนี่ยถึง 10% ฮะ
อ๋อ เร็วที่สุดกี่ เดือนกี่วันคะ
เร็วที่สุดคือกอง 7 ที่เพิ่งผ่านมานะครับเรา
ค่ะเพิ่งผ่านมาร้อนๆนะคะ
trig ได้ภายใน 1 เดือนกับ 25 วันนะครับและถ้าเกิดไปดูผลงานปีที่แล้วนะครับปี
โอ้โห ค่ะ
2012 เราออกไปทั้งหมด 3 กอง
ค่ะ
นะครับก็คือ 5 6 และ 7 นะครับ 5 6 เนี่ยใช้เวลา 3 เดือนกับ 19 วันนะครับเราขอเวลาปีหนึ่งเราทำได้ภายใน
อืม อืม
3 เดือน 19 วัน
ค่ะ
นะครับอีกกองสุดท้ายที่เป็นกอง 7 ที่พูดเมื่อกี้นี้คือ 1 เดือน 25 วัน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะแต่ก็หมายความว่ากองที่8เราจะ15วันใช่ไหมคะ <laughs> แต่ก็ผู้จัดการกองทุนก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะสนใจทำยังไงได้บ้างแล้วก็ขั้นต่ำเท่าไหร่คะ
ครับ ฮะ ครับ ครับ ครับก็หลักๆถ้าสนใจที่จะลงทุนในกองทุนนี้นะครับก็สามารถซื้อได้ที่สาขาของ TMB Bank หรือธนาคารทหารไทยนะครับ500 สาขาทั่วประเทศนะครับหรือสามารถที่จะซื้อตรงได้ผ่านที่ ING เลยนะครับโดยโทรมาหา ที่ปรึกษาทางด้านการลงทุน
ค่ะ
นะครับเบอร์โทรนะครับ 02 688 7777 แล้วก็ต่อ 2 นะครับ
ขั้นต่ำเท่าไหร่คะสำหรับกองนี้
ขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ
2,000 บาทเท่านั้นนะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะคุณอุดมการคะ
ครับ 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 ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ถือว่าใจกล้าเหมือนกันนะคะออกกองทุน
ค่ะ
Trigger Fund มาในขณะที่ดัชนี Set Index นั้นปรับตัวสูงขึ้นมาขนาดนี้นะคะแต่ว่ายังไงก็ตามใน
ค่ะ
ING เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ตาม Index แต่ว่าจะเป็นการที่ผู้จัดการกองทุนเนี่ยมีการบริหารจัดการนะคะเพื่อให้ได้
อืม ค่ะ
10% และสามารถที่จะปิดกองได้นะคะนี่ก็เป็นกองที่
อืม ค่ะ
8 แล้วยังไงก็ลองดูอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนแล้วกันค่ะ
ค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะกันนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องของการลงทุนในทองคำค่ะ